เดี๋ยววันนี้มาลองเล่นเกมบน iPhone X หรือว่า iPhone X ปลายปี 2023 แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมาลองเล่นเกม PUBG ดูว่าไหวหรือเปล่า สเปคกันคร่าวๆเลยนะครับ จะเป็นหน้าจอ 5.8 นิ้ว แต่ว่าเป็นหน้าจอ Full HD นะครับ แล้วก็เป็นหน้าจอ Retina Display นะครับชิป Apple A11 Bionic นะครับ Hexa Core เลย รองรับอัปเดต iOS 16.7 ล่าสุดนะครับ ไม่รองรับอัปเดต iOS 17 แล้วนะครับผม ฟีเจอร์ใหม่ๆเราก็จะไม่ได้ใช้งานนะครับ แล้วก็หน่วยความจำนะครับ แรม3 กิกนะครับ พื้นที่จัดเก็บก็ 64 กิกเริ่มต้นนะครับ จนถึง 256 กิกนะครับ 64 กิกไม่พอแน่นอนทุกคน แล้วก็แบตเตอรี่ 2,900 มิลลิแอมป์นะครับ มีชาร์จไวด้วยนะ 15 วัตต์ เปิดตัวมาปี 2017 นะครับ 4-5 ปีแล้วก็ถือว่านานมากนะครับ 40,000 กว่าบาทเลย ตอนนี้หาซื้อได้ในราคามือ 2 แบบ 5,500 5,000 ต้นๆ หรือ 7-8,000 บาทตามสภาพหรืออุปกรณ์ชุดชาร์จครบ เข้าเกมให้ดูนะครับผม ค่อนข้างใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งเหมือนกันนะครับในการเข้าเกม แล้วก็ผมใช้เป็นเน็ต 10 เมกนะครับในการทดสอบเล่นเกม ทรัพยากรนะครับผมไม่ได้โหลดหมดก็ขออภัยด้วยนะครับเซิร์ฟเวอร์มันปล่อยช้ามากเลย คือมันจะให้โหลดไป4กิก5กิกเลยก็น่าจะดีกว่านะครับ แต่ว่ามันโหลดทีละกิก2กิกแบบนี้กว่าจะปล่อย เปิดเอียงตัวนะครับผม gyroscope นะครับผม ปรับสูงสุดได้ถึง HDR นะครับผม HDR SD นะครับ แล้วก็ Frame Rate Ultra ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น X2 X4 นะครับผม แล้วก็เปิดเงานะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้เปิดนะ มันเป็นปรับภาพกราฟิกอัตโนมัติ แล้วก็ส่วนเสียง เดี๋ยวขอปิดเสียงเพลงก่อนนะครับ เสียงได้ถึงเสียง Ultra นะครับ เสียงดีนะครับ แต่ว่าต้องใส่หูฟังนะ ยี่ห้อดีๆ มันถึงจะแยกเสียงซ้ายเสียงขวาได้ดีด้วยนะ เดี๋ยวไปลองเล่นให้ดู แรงไม่สูง เลเวลไม่สูง แล้วก็เล่นไม่เก่งก็ขออภัยด้วยแล้วกัน ไปลองเล่นมาแล้วก็ลื่นๆดีนะ ทุกคนยังลื่นๆอยู่เลยนะครับ แต่ถ้าปรับสุดหน่อยก็จะเจออาการแหลกกระตุกนะครับผมเวลาเครื่องที่ร้อนช่วงปลายเกมหรือกลางๆเกมแล้วกัน จะเจออาการแหลกกระตุก ส่วน touch screen ยังลื่นนะครับ ลองเล่นแล้วยังถือว่า touch screen ลื่น นี่ผมติดฟิล์มมา
Freely on Spawn Island while you wait to board the plane.
80 บาทเองทุก คน touch screen ยังลื่นไหลอยู่เลยนะครับนี่คือเครื่อง 4-5 ปีอะ ส่วนแบตเตอรี่นะครับค่อนข้างลดไวมากนะครับ เพราะว่าแบตมันเสื่อมแล้วเครื่องนี้ 81% นะครับ ใครที่จับ iPhone 14 Pro Max 15 Pro Max มาจับเครื่องนี้หนึ่งจะรู้สึกว่ามันหน้าจอเล็ก เครื่องมันเล็กไปเลย แล้วก็ รู้สึกว่าแบตมันลดไวมาก เหมือนใช้ iPhone 5s ประมาณนี้ทุกคน แต่ถ้าใครที่ใช้แบบ iPhone 7 iPhone 8 แล้วมาใช้เครื่องนี้ จะรู้สึกว่ามันขยับในส่วนของความรู้สึกเพิ่มขึ้น อาจจะรู้สึกว่าแบตมันอึดกว่า รู้สึกว่าหน้าจอมันใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้ มันเป็นที่ความรู้สึกของแต่ละคนด้วย Gyroscope ก็เลื่อนตามได้ดีอยู่นะครับ ยังลื่นไหลอะทุกคน หน้าจอรอยบากเนี่ยก็ยังรบกวนอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ซึ่งก็ให้กลับด้านเล่นนะครับ หรือว่าปรับปุ่มเอา ใครที่เล่นเกมบางเกมที่มันต้องใช้กดปุ่ม skill ต่างๆ นี่เป็นเครื่องเดิมๆไม่ได้ซ่อมอะไรมานะครับ แล้วก็ ความลื่นไหลนะครับ เจ้าของเครื่องอาจจะไม่ได้เล่นเกมอะไรก็เลยมันไม่ได้ใช้งานหนักนะครับ ถือว่าคุ้มนะ ผมซื้อมา 2-3 เครื่องแล้วนะครับ เครื่องก่อนก็ไปให้น้องใช้ เครื่องนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องหน้าจอเลย ส่วนเครื่องนี้ก็ไม่ได้เจอปัญหาเรื่องหน้าจอนะ ส่วนมากก็จะเจอปัญหาก็คือแบตลดไวแล้วก็ปัญหาความร้อนนะครับ มันร้อนสูงเลยอ่ะ ไม่เกินชั่วโมงก็ค่อนข้างร้อนไวแล้วก็ร้อนมากนะครับ
Oh no! Yeah.
แรกๆนะครับปรับสุดหรือเปิดสุดประมาณนี้เล่นได้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เลเวลไม่สูงด้วยอย่างเงี้ยทุกคนแต่ว่าช่วงปลายเกมกลางๆเกมเลยอย่างที่ว่าเลยนะครับก็คือจะเจออาการแหลกกระตุกนะครับถ้าเปิดสุดประมาณนี้ทุกคน แต่ถ้าปรับต่ำระดับ SD ประมาณนี้เล่นได้แบบลื่นๆนะครับยังไหวอยู่นะ โอเค เดี๋ยวลองเล่นให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะทุกคนเล่นไม่เก่งก็ขออภัยด้วยนะ 74% นะครับ เหลืออยู่ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห กินไปเยอะมาก แล้วก็ผมเล่นนานอยู่นะ เกือบปลายเกมเลยนะครับ แต่ก็ตัดคลิปให้ดูกันสั้นๆแล้วกัน เกมมีอาการกระตุกนิดๆ แล้วก็เจอแหลกหน่อยๆนะครับ ความร้อนไม่ต้องพูดถึงเลยขอบนะครับ ขอบค่อนข้างร้อนเลย ถ้าไม่ได้ใส่เคสเล่นแบบ จะรู้สึกว่าเครื่องมันร้อนมากนะครับ แต่ก็ยังจับเล่นได้อยู่นะครับ ช่วงด้านล่างมันไม่ค่อยร้อนทุกคน แบตเตอรี่ โอ้โห ลดไปนะครับ ต้องไปดูที่สุขภาพแบตเตอรี่แต่ละเครื่องด้วย ส่วนราคาก็ถามว่าน่าซื้อไหม ขึ้นอยู่กับคนที่ชอบด้วยนะครับ อาจจะเอามาใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงเนี่ย iX ก็ยังถือว่าโอเค ยังน่าใช้อยู่นะทุกคน มันขึ้นอยู่กับการใช้งานแต่ละคนนะครับ